สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กันแก้วโรจน์นะครับ คนไข้ก็มาด้วยอาการปวดหลังนะครับ แล้วก็ร้าวลงขามาประมาณ สอง ปี อันนี้เป็นเอ็กซเรย์ที่เราถ่ายมองจากด้านข้างของผู้ป่วยนะครับ ก็จะสังเกตว่ามีกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ ก็จะมีข้อเนี้ยที่มีลักษณะของเคลื่อนไปทางด้านหน้านะครับ ก็จะทำให้มีการกดทับเส้นประสาท อันนี้ถ้าเรามาดูภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ทางด้านข้างเหมือนกันนะฮะ ก็จะสังเกตว่าข้อที่มีการเคลื่อนเนี่ยก็จะมีการตีบแคบ เบียดทับเส้นประสาทไปนะฮะปกติเส้นประสาทเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นสีขาว ข้อ แอล สี่ ห้า ที่มีการเคลื่อนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนเป็นสีดำนะฮะ ก็คือมีการกดทับเส้นประสาท นั้นคนไข้ก็จะมีการปวดและชาร้าวจากหลังลงไปที่ปลายเท้านะครับ คนไข้ก็ได้รับการผ่าตัดนะครับ เป็นการส่องกล้องขยายการกดทับเส้นประสาทนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพเอ็กซเรย์หลังหลังที่เราทำผ่าตัดเสร็จนะครับ ก็จะสังเกตว่ามีตัวน็อตที่ยึดไว้นะฮะ ฝั่งละสองข้างนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นตัวกระดูกเทียมที่เราสอดเข้าไปแทนหมอนรองกระดูกสันหลังที่เสื่อมนะครับผม ทำการผ่าตัดเสร็จเนี่ยเราก็ สามารถที่จะแก้ไขกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทได้นะครับ ก็หลังผ่าตัดนะครับ จริงๆแล้วคนไข้ก็อยู่โรงพยาบาลประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีการที่จะต้องดูแลตัวเองบ้างนะครับ อย่างเช่นต้องมีการใส่ที่พยุงหลังนะครับ ประมาณ สอง เดือน หลีกเลี่ยงการก้มเงยยกของหนัก กลับไปใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าเอาเต็มที่เลยเนี่ยก็ประมาณ สาม เดือนนะครับผม ท่านไหนที่มีอาการนะครับ ปวดหลังโดยเฉพาะถ้ามีปวดหรือชาร้าวลงไปที่ขานะครับ ก็สมควรที่จะมาปรึกษาแพทย์นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางโรงพยาบาล kdms นะครับ
ผ่าตัดมาได้ สาม เดือนนะคะ ตอนนี้ก็การใช้ชีวิตประจำวันก็ดีขึ้นเยอะค่ะ การปวดก่อนที่จะมาผ่าตัดก็คือไม่มีแล้ว หลัง สาม เดือนนี้ก็ใช้ชีวิตได้ขับรถได้ เดินได้ไกลๆประมาณเป็นชั่วโมงอะไรได้ค่ะ ก่อนที่จะมาผ่าตัดนะคะ ก็มีอาการที่ปวดสะโพก แล้วก็ร้าวลงลงขาไปถึงแข้งด้านด้านด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลานอนพลิกตัวอะไรอย่างงี้ก็จะปวดเยอะมาก เข้ามารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล ข้อดีมีสุข อาการเหล่านั้นก็หายไปหมดค่ะ ตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันที่แบบ มีความสุขขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะมาผ่าตัดก็มีทานยา บรรเทาปวด แล้วก็ทำกายภาพ บำบัดบ้าง แต่ก็ไม่ได้หายค่ะ ทายาอะไรทุกอย่างอะค่ะ แต่ก็อาการก็ ดีชั่วคราวอะไร ไม่ได้หายขาดค่ะ การตัดสินใจที่จะผ่าตัดนี้ก็เป็นคนที่คิดนานอยู่พอสมควร เพราะว่าเป็นคนที่ต้องทำงานใช้ชีวิตประจำวันที่ต้อง control อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำทุกอย่างแล้วอ่ะ มันจะต้องจบด้วยการผ่าตัด แล้วก็ปรึกษาคุณหมอ การผ่าตัดต้องดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างวางใจคุณหมอด้วย ก็เลยตัดสินใจที่ผ่าตัดดีกว่า แล้วก็ทุกอย่างมันจบค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ ดี ดี ดีจริงๆด้วย ไม่ ไม่ต้องกลัวค่ะ จริงๆแล้วกลัวมากที่ว่าจะทำการผ่าตัด แต่ที่ผ่าแล้วนี่เป็นอะไรที่ว่า การตัดสินใจของเรามันถูกต้องแล้วแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ปวดทรมานอยู่ ถ้าตัดสินใจได้หรือว่ามีความพร้อมที่จะผ่าตัด ผ่าตัดดีกว่าค่ะ